ก็อันนี้เป็นเครื่องครัวเครื่องไม้นะคะ ก็ อันนี้ก็ต้นคริสต์มาสนะคะ ที่เขา ตกแต่งไว้นะคะ อันนี้ด้านในที่ทิพย์เดินเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ทางเข้านะคะ ทางเข้าด้านล่าง แต่เนี่ยไม่รู้เปิดหรือเปล่านะ ไม่เปิดนะคะ ให้เข้าทางทางเดียวนะคะ ส่วนบูธนี้เขาจะเป็นบูธที่ว่าการท่องเที่ยวนะคะ ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ท่องเที่ยวเที่ยวแต่ละจังหวัด อาหารที่ไหนอร่อยอะไรอะไรพวกนี้นะคะ ก็มี ทำลายให้สแกนนะคะ จะไปเดินข้างในกันเนาะ ในด้านในนะคะพี่ทิพย์ก็เข้ามาแล้วนะคะ ถ่ายให้ดูคร่าวๆเนาะ เดินแล้วมันสั่นมันไหวนะภาพมันจะออกมาไม่สวย โซนนี้จะเป็นโซนอาหารนะคะ ข้างข้างล่างเลยค่ะ มีอาหารทุกอย่างค่ะ ไม่รู้จะ work ไหม กล้องพี่ทิพย์มีปัญหาในการบันทึกแสง ก็ไม่รู้มันมีปัญหาเรื่องอะไรนะ แตะเข้าไปแล้วพยายามจะทำอ่า ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนโหมดกล้องดูนะ เปลี่ยนโหมดกล้องดู นี่ด้านในนะคะ เดี๋ยวพี่ทิพย์จะเดินลงไปดูข้างล่างว่ามีอะไรไหม ตรงนี้นะคะภาพ ป้ายบอกทางนะตลาดนัดชุมชน เนี่ยค่ะ นะเขาจัดไว้เอ่อต้นนั่นนะคะสวยนะคะสวยงามมากๆนะ เป็นเปิดเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งอ่ะเขาเอาขึ้นมาห้อยๆไว้ เนี่ยค่ะ สวยมากๆนี่นะคะ ทำเป็นแผงห้อยๆเป็น ต้นหญ้าชนิดหนึ่งนะคะต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ มันเหมือนราก ของแท้นะคะไม่ใช่ของปลอม ไม่ใช่ของปลอม นะคะ อันนี้ของปลอมแน่นอนค่ะนี่กระถางแห้งนะคะ อันนี้ก็อีกโซนหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แต่เสียงเพลงดังมากๆ ถ่ายแป๊บเดียว เพลงสากลซะด้วย เนี่ยค่ะ เป็นที่ทานอาหารนะชั้นเนี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารทั้งนั้นค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆลงมาแล้วนะคะ ตอนนี้คนเยอะมากๆนะคะ ตอนนี้ อ่า บ่ายสองกว่าๆนะคะ ก็ข้างล่างเขาจัด จัดบูธนะคะ ให้ดูฟาร์มนะคะ ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะพาลงไปดูเนาะ ตอนแรกว่าจะดู เอ่อ อะไรอ่ะ เดี๋ยวจะไปหาดูอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เพราะว่าที่ที่ไม่มีละ โอ้ยกล้องก็มีปัญหาแล้วเนี่ย มันไม่ มันไม่โฟกัส ถ่ายไปถ่ายมามันเป็นอย่างเงี้ย แสงก็เหมือนกับวิ่งอ่ะ กล้องมันวิ่งนะคะ อันนี้ก็บูธเขาขายโทรศัพท์นะ Oppo นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็เป็น เอ่อ มือถือ Oppo เป็นมีหลายอย่างหลายยี่ห้อ เดี๋ยวจะเดินดูนะคะ มี vivo ด้วยเนาะ นี่ค่ะ อันบูธเขา นะคะ โอเคนะคะ ก็ไม่รู้กล้องมันเป็นอะไร ลงมาข้างล่างแล้วนะคะเพื่อนๆก็ คิดว่าจะ ไปหาดูอะไรตรง ที่อื่นบ้างเนาะ เดินจนเมื่อยแล้วอะแต่ถ่ายนิดเดียวนะคะ ไม่ได้ถ่ายเยอะ ก็คนเยอะนะคะ ตอนนี้บ่ายแล้วคนคนเข้ามาเยอะเลย อ๋อ จบคลิปในห้างไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ